ขอเชิญคุณน้ำโด่งวัฒนดลศิลปินจากค่ายวีหกเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ ขอเชิญคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ศิลปินจากค่ายไหทองคำเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่สี่นะคะ
และขอเชิญคุณคะแนนณจนันท์ผู้ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประจำปี
โอ้ยใจสิขาด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
อ่า พี่คะแนนจะมามอบรางวัลนะคะ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
ลุ้นมากเลยทีเดียวนะคะกับรางวัลนี้นะคะ
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกประเภทยอดเยี่ยม
อุ๋งอิ๋ง
สาขารางวัลศิลปิน
อุ๋งอิ๋ง
ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้
ค่ะ
ได้แก่
อุ๋งอิ๋งค่ะ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
ได้แก่
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับ ชีวประวัติกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ
หอบความสำเร็จในวัย สิบเจ็ด ปี หมอลำน้องใหม่นะครับ จากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พลิกชีวิตมาใน หก เดือน โดยที่พี่โจยมนินผู้บริหาร และหัวหน้าวงเพชรบ้านแพง จากความโด่งดังด้วยการ cover เพลง cover สู่เพลงในชีวิตหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติได้เลยครับ
มาแล้วค่ะเด็กหญิง
คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด
เด็กหญิงของฉัน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ว้า
ครับ
สาวน้อยอนาคตไกลคนนี้นะคะ
เป็นเกียรติมาก
คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ
ๆครับผม
โอ้ย น่ารัก โอ้
ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งวัฒนดลค่ะและคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะและขอขอบคุณคุณคะแนนณจนันท์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โอ
ครับเชิญน้องอิงนะครับ
้ยขอบคุณพ่อโจนะคะ
กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้อค่ะสำหรับลาลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี หนูเนาะค่ะ ที่เพิ่นเขามาโหวตให้หนู ถึงหนูสิบ่ได้ถ้าสมมุติหนูบ่ได้รับรางวัลหรือว่าหนูได้รับหนูก็ดีใจค่ะ แต่ถ้าบ่ได้รับก็บ่เสียใจหยังค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อทนายเอ และก็พ่อโจผู้อยู่เบื้องหลังเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
นี
เดี๋ยวปรบมือดังๆด้ว่ยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอแสดงความยินดีกับรางวัลทั้ง สิบเอ็ด รางวัลผ่านมาแล้วนะคะสำหรับ
ถูกต้อง
และบอกเลยว่าสมความสมของรางวัลนี้นะฮะหน้าตาทุกคนเมื่อสักครู่ที่เห็นกันไปแล้ว
ค่ะ
ลุ้นไปยัง ว่าใครจะได้ ตอนนี้เนี่ยผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะฮะสำหรับผู้ที่รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด
พี่เต้พี่เต้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะประเภทขวัญใจมหาชนสาขารางวัล
เชียร์พี่เต้อะ
cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนในปีนี้
อ๋อล้อเล่นเชียร์นัดพี่
ได้แก่
เราต้องเชียร์นัดพี่
ด้านไหนดีฮะ โอ้โห มากันเยอะเลย
เอามีอุ๋งอิงด้วย
ด้านไหนครับผม ส่งเสียงเราด้านไหนดี ผู้ที่รับรางวัลก็คือ
ลุ้นนะลุ้น
คุณนุกธนดล เสียงกรี๊ดเกรียวกราวมากครับผม
เจ๊แก้มดึงไว้ด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มมากความสามารถนะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยคอย support ตลอดเลยไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะครับแล้วก็เป็นที่น่ารักนะครับผมของแฟนคลับใกล้ชิดอย่างมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีผลงานหลากหลายจริงๆจะมีภาพยนตร์ให้ผมด้วย
ค่ะ
นี่
ขวัญใจมหาชนของแท้
เออ วันนี้เขามาในธีมตรงธีมนะแล้วก็มาหล่อตาชแล้วก็มาหล่อตาชมากนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะได้สัมผัสเขาใกล้ชิดนะครับ นี่ นุกธนดล ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับคุณนุกธนดลครับผม แล้วก็เชิญรับมอบช่อดอกไม้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะอ่า นี่อีกหนึ่งภาพความประทับใจนะฮะ แล้วก็เชิญน้องนุกนะครับ
ขอเชิญคุณแฟ้มบุญมาเป็นผู้เชิญรางวัล ขอเชิญคุณไข่มุกเพนซินี ศิลปินซาวดินเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
และแน่นอนครับสำหรับสาขานี้นะฮะเชื่อว่าแฟนๆหมอลำนะครับที่อยู่ในฮอลล์เองแล้วก็ทางบ้านเองนะครับน่าจะลุ้นกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะครับที่บอกเลยครับว่าแซงโค้งสุดท้ายอีกเช่นกันนะพี่เฟรม
ค่ะ ค่ะ แซงกันทุกงานเลย
ถูกต้องให้ตอนนี้เนี่ยผลรางวัลอยู่ในมือของพวกเราสองคนแล้วด้วย
ขออนุญาตเชิญผู้มอบรางวัลก่อนค่ะ
ใช่ครับ
ขอเรียนเชิญคุณปิยวิทย์ดำรงศักดิ์กรรมการผู้จัดการคมชัดลึกเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ลุ้นแทนทุกคน
ใช่ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยได้ไหมครับว่าคนที่ มีรายชื่ออยู่ในมือผมเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ในงานของเราด้วย
อยู่ในงาน อุ๊ย นี่คุณตัดตัวเลือกตัดช้อยไปเลยนะ
ใช่ครับผม เอาล่ะแฟนๆเชียร์คนไหนดีครับผม
เอาล่ะ อุ้งอิ ง มีสองท่านที่อยู่ภายในงานของเรา
เอ อ และสำหรับนะฮะคนที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับประเภทขวัญใจมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องนะครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ อายุเพียงแค่
ต้อง
สิบหก ปีเท่านั้นเอง
หกปีเท่านั้นถูกต้องฮะบอกเลยครับว่าการเป็นศิลปินเนี่ยไม่ใช่การการันตี มากในการเดินเส้นทางหมอลำนะฮะครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงของพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัลด้านความสามารถ เป็นประเภทหมอลำสำหรับหมอลำเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะ
ใช่
ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะฮะที่จะผลักดันส่วนนี้เนี่ยสู่เวทีโลกนั่นเองนะคุณผู้ชม
เพราะว่าสนุกมากจริงๆมีที่ไหนทุกคนก็คือต้องเต้นนั่งนิ่งไม่ได้
ถูกต้อง
แค่จังหวะขึ้นร่างกายก็ต้องขยับแล้ว
สักครู่เนี่ยผมยังแบบฟ้อนเมื่อสักครู่เลย
ต้องตามไปกับทำนอง
ถูกต้องฮะสนุกสนานมากเลยนะฮะ
ค่ะ และแน่นอนว่าโอ้โห
ครับ
อายุเท่านี้แน่นอนว่าอนาคตไกล
ฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่า น่ารักมากเลยครับ เชิญผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะ เดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยเนี่ยความสามารถเยอะมาก นะฮะ
เรียบร้อยพี่
ครับในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เข้ามาด้วยครับเรียนเชิญฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อไวเลส
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้ลา ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สิ่งที่ลาอยากบอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหลาในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณแสดงความยินดีด้วยนะฮะน่ารักมากเลยวันนี้เนี่ยบ้านเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้มาแค่น้อง
ค่ะ มหาชนค่ะและสาขาที่กำลังจะประกาศต่อไปนี้นะคะเป็นสาขารางวัลลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชน
ว้ายเด็กหญิง คือเก่งแต่ลูก
มีรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงดังนี้ค่ะ
คือว่าเป็น น่าฮักหลายพี่น้อง ลูกสาวไผลูกสาวไผเจ้าเบิ่งเอาเด้อ